มาถอน 200 บาทเข้า TrueMoney Wallet แบบฟรีๆกันดีกว่าครับ และที่สำคัญผมไม่ได้มาหลอกหรือมาโกหกอะไรทั้งนั้น เพราะผมไม่ได้รับรีวิวจากแอปที่ผมจะมารีวิวในวันนี้ จะถอนได้ 200 บาทจริงๆไหม วันนี้ถ้าเราถอนได้จริง เราจะมาแจกอั่งเปา TrueMoney Wallet ฟรีกันในคลิปวิดีโอนี้ด้วยครับ เพราะฉะนั้นกดติดตามกดไลค์ครบ 50 ไลค์แล้วไปดูกันเลย กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องไปเยอะแยะทุกรายเลยกันด้วยนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Art Satthawut สวัสดีครับอยู่ผมอาร์ตเช่นเดิมวันนี้เราจะมารีวิวแอปพลิเคชันออนไลน์ที่สามารถถอนเงินเข้า TrueMoney Wallet ได้แบบฟรีๆและเราจะมาถอนกัน 200 บาท และที่สำคัญผมบอกแล้วนะครับว่าผมไม่ได้รับรีวิวหรือรับเงินมารีวิวแอปพลิเคชันที่ผมจะมารีวิวในวันนี้แอปพลิเคชันในวันนี้เราเคยรีวิวไปแล้วนะครับมียอดดาวน์โหลดมากกว่าล้านล้านบวกๆไปแล้วด้วยจะเป็นแอปพลิเคชันไหนนะน่าสนใจขนาดไหนและเรามีแจกกันท้ายคลิปด้วยนะครับไปดูกันเลย และแอปพลิเคชันในวันนี้นั่นก็ได้แก่นี่เลยครับผม Novella เลยครับแอปพลิเคชันนี้นะครับเป็นแอปอ่านนิยายฟรี และเราสามารถเก็บเหรียญจากการอ่านนิยายนะครับไปแลกเป็นเงินสดได้นะครับแต่ข้อเสียของมันคือดูโฆษณาเยอะ และหากใครที่เป็นสายฟรี ไม่ต้องเชิญเพื่อนด้วยนะครับไม่จำเป็นต้องลงทุนอาจจะใช้ระยะเวลาในการดูโฆษณา หรือการเก็บสะสมเหรียญระยะเวลาหนึ่งเลยนะครับเพราะฉะนั้นพิจารณาก่อนเล่นนะครับแต่หากใครที่ชอบอ่านนิยายหรืออ่านหนังสืออยู่แล้วแอปนี้ก็ตอบโจทย์ครับเพราะอ่านฟรีรวมถึงแลกเหรียญได้เป็นเงินด้วยครับผมมาดูรีวิวกันดีกว่าครับมียอดดาวน์โหลดมากกว่า 10 ล้านบวกๆไปแล้วนะครับรีวิว 4.5 ดาวเลยทีเดียวนะครับผมรีวิวแบบไม่ใช่บอทคนจริงๆมาดูกันครับเป็นแอปที่ perfect มากได้เงินจริงนะครับแล้วก็คะแนนเนี่ยไม่ได้ให้น้อยๆด้วยสุดยอดจริงๆนะคะดีมากเลยครับสำหรับคนที่ชอบอ่านหรือดูซีรีส์เพลินๆได้เหรียญด้วยนะครับผมแอปนี้ได้เงินจริงแต่ต้องมีความอดทนสะสมไปเรื่อยๆนะครับแต่ติดอย่างนึงคือโฆษณาช่วงหลังเยอะมากนั่งอ่านนิยายอยู่ดีๆก็ขึ้นมาแบบติดกันเลยอย่างที่ผมบอกไปโฆษณาจะเยอะมากจริงๆเอาเป็นว่าดูแค่รีวิวหน้าแอปพลิเคชันไม่พอแล้วครับไปดูในแอปกันดีกว่า และตอนนี้เราเข้ามาสู่แอปพลิเคชันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในตัวแอปจะมีเมนูหลักๆ 5 เมนู คือศูนย์หนังสือช็อตคำเชิญโปรดทราบและของฉันในด้านล่างเนาะแอปนี้เมื่อเราดาวน์โหลดมาเป็นครั้งแรกนะครับจะต้องทำการล็อกอินหรือสมัครก่อน ผมจะแนะนำอย่างนี้ใครที่ไม่เคยล็อกอินหรือสมัครเลย ผมแนะนำให้ล็อกอินหรือสมัครด้วย Gmail และต้องเป็น Gmail ที่สมัครมาโดยเฉพาะสำหรับเล่นแอปพลิเคชันออนไลน์เท่านั้นนะครับไม่ควรใช้ Gmail ส่วนตัวในการสมัคร และไม่ควรใช้ Facebook ส่วนตัวในการสมัครนะครับเพื่อเป็นการ save ตัวเอง แต่อย่างแรกนะครับผมทำการสแกนไวรัสทุกแอปที่ผมรีวิวให้อย่างเรียบร้อยแล้ว และเล่นทดลองก่อนจริงๆนะครับว่ามันปลอดภัยจึงนำมารีวิวกันนะครับไปกันต่อครับวิธีการทำเงินง่ายๆนะครับอย่างแรกเห็นไหมตัวเหรียญที่ลอยๆอยู่นะครับเราสามารถทำการกดไปได้เมื่อเรากดก็จะได้คะแนนฟรีๆแบบนี้เลยนะครับถ้าหากอยากได้คูณ2ก็กดดูโฆษณาไปนะครับแต่วันนี้ขออนุญาตยังไม่ดูก่อนตัวที่2นะครับก็คือด้านซ้ายบนที่เป็นตัวอั่งเปาหรือถุงเงินเลยกดเข้าไปได้เลยนะครับตัวนี้นะครับจะเด้งเข้ามาที่หน้าการเชิญเพื่อนแต่อย่างที่บอกไปนะครับว่าผมไม่ได้มาเน้นรีวิวเพื่อมาเชิญทุกท่านต้องมาใส่โค้ดผมอยู่แล้วหากใครที่เล่นแอปพลิเคชันนี้มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับสามารถนำลิงก์หรือนำโค้ดของตัวเองเนี่ยมาไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเผื่อเพื่อนๆหรือพี่ๆท่านใดจะไปใส่ก็ได้เต็มที่เลยนะครับไม่ได้บังคับไม่ได้ห้ามกันหากใครที่อยากสนับสนุนผมก็สามารถใส่โค้ดของผมได้ที่ขึ้นตามหน้าจอหรือดาวน์โหลดตามลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ได้เลยนะครับผมก็จะนำรายได้จากการเชิญตรงนี้แหละครับมาเป็นอั่งเปาที่แจกในคลิปนี้และคลิปต่อๆไปขอบคุณมากๆเลยนะครับตัวต่อไปคืองานครับงานก็คือกิจกรรมอื่นๆที่เราสามารถหาเหรียญได้นั่นเองอย่างเช่นการเช็คอินนะครับหรือ เนี่ยฮะกิจกรรมเยอะแยะมากมายดู short นะครับบวก 7,500 เหรียญหรืออะไรแบบนี้เนี่ยหูเหรียญเยอะแยะมากมายเลยนะครับแต่วิธีหนึ่งที่ผมไม่แนะนำคือการที่ต้องแชร์ลง Facebook ส่วนตัวไม่แนะนำเลยนะครับต่อให้ได้เหรียญเยอะขนาดไหนก็ไม่แนะนำเลยเพราะอย่างที่บอกต่อให้แอปเนี่ยจะปลอดภัยแต่เราก็ควร save ตัวเองเอาไว้ก่อนถูกไหมล่ะครับการทำเงินหน้าหลักของแอปพลิเคชันนี้ง่ายๆครับนั่นคือการดูนิยายนี่แหละครับคือนิยายทุกเรื่องนะครับมีเยอะมากๆเราสามารถกดดูนิยายได้เลยนะครับแล้วเมื่อเราดูก็จะมีวงล้อนะครับในการเก็บเหรียญดูไปเรื่อยๆชิวๆเพลินๆสบายๆเอาจริงๆนะหากใครไม่ซีเรียสเรื่องการเก็บเหรียญหรือการแบบต้องถอนเงินได้เนี่ยใครที่ชอบอ่านนิยายหรือว่าชอบดูหนังสืออยู่แล้ว ผมว่าก็เป็นอีกหนึ่งแอปที่ดีสำหรับท่านผู้ชมเลยเพราะไม่ต้องเสียเงินแถมยังได้เงินในการดูด้วยครับ คำว่า short นะครับเมนูนี้ก็คือวิดีโอนะครับจะเป็นวิดีโอสั้นๆ เราสามารถไปดูได้นะครับและคำว่าโปรดทราบก็คือหากเราชอบหนังหรือว่าซีรีส์เรื่องไหน หรือนวนิยายเรื่องไหนเราก็สามารถกดเป็นรายการโปรดได้เช่นเดียวกันคำว่าของฉันนะครับหากใครที่ดาวน์โหลดมาใหม่เลย เราสามารถเลื่อนลงมาด้านล่างครับและ ใส่รหัสเชิญตรงนี้เราก็จะได้นี่เลยครับ 30,000 เหรียญนะครับ แต่บอกแล้วว่าไม่จำเป็นต้องใส่รหัสเชิญของผมนะครับ จะใส่รหัสเชิญของใครก็ได้ สามารถใส่ไปได้เลยนะครับ ไม่ได้กำหนดหรือไม่ได้บังคับในส่วนถัดมาครับคือการถอนนั่นเอง กดไปได้เลย เมื่อเราเข้ามาหน้าถอนนะครับ หากใครที่ดาวน์โหลดมาเป็นครั้งแรกนะครับ จะเห็นเลยว่าเราสามารถถอนขั้นต่ำได้ 10 บาทนะครับ แล้วก็ใช้ประมาณ 250,000 แต้มในการถอนนั่นเอง เมื่อกี้ถ้าเราใส่รหัสเชิญของใครก็แล้วแต่เราจะได้ 30,000 แต้มก็จะเหลือประมาณ 220,000 แต้ม ถามว่าเยอะไหมก็เยอะนั่นแหละครับ แต่อย่างที่บอกไปนะครับว่ามันเป็นแอปสำหรับสายฟรี อาจจะใช้ระยะเวลาประมาณนึงในการเก็บสะสมเหรียญนะครับก็อดทนนะครับอาจจะต้องใช้ความอดทนนิดนึงแต่หากใครที่ชอบดูนิยายหรือว่าอ่านหนังสืออยู่แล้วผมก็เป็นอีกหนึ่งแอปที่เพลินๆแล้วก็ อย่างว่าถ้าเราอ่านหรือดูเรื่องนึงก็ประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงก็ได้เหรียญเยอะอยู่นะครับผมซึ่งในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาถอนนะครับตอนนี้เรามีเหรียญอยู่ประมาณ6ล้านเหรียญนี่เป็นเงิน250กว่าบาท เราจะมาทำการถอน200บาท และจะมาแจกเป็นอั่งเปาในวันนี้แหละครับเราจะแบ่งมานะแล้วก็จะแบ่งถัวเฉลี่ยไปในหลายๆคลิปนะครับผมเพราะมากดเห็นด้วยไปได้เลย หลังจากนั้นนะครับเขาจะมาหน้านี้นะครับผมจะบอก trick อย่างนี้ก่อน แล้วก็จะบอกก่อนว่าหลายท่านอาจจะกังวลว่าหากเราใส่ชื่อของเราลงไป หรือใส่เบอร์ True Money Wallet ของเราลงไปเนี่ยจะเจอมิจฉาชีพไหม อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าแอปแนวนี้เป็นค่ายของ Cashin แล้วก็อยู่มาผมเล่นมาตั้งแต่ปี 2022 3 ปีแล้วนะครับ ใช้หลาย account หลายเบอร์มากยังไม่เคยเจอปัญหานะครับ อันนี้ก็ต้องบอกก่อนนะครับ ผมจึงนำมาแนะนำหรือมารีวิวให้ชมกันแต่ถ้าใครเจอปัญหาในการเล่นอะไรอย่างไรก็สามารถมาคอมเมนต์ได้เลยนะครับ จะได้เป็นประโยชน์สำหรับพี่ๆหรือเพื่อนๆและตัวผมเองในการพิจารณาในการรีวิวครั้งต่อไปด้วยนะครับ และ trick ในการใส่ก็คือเราใส่ชื่อเนี่ยให้ใส่เป็นภาษาอังกฤษ และใส่ชื่อจริง เท่านั้นไม่ต้องใส่นามสกุลนะครับ เพื่อ save ตัวเราด้วยใส่แค่ชื่อจริงนะครับเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ใส่เบอร์ True Money Wallet นะครับทางช่อง 2 และช่อง 3 ถ้าพร้อมแล้วใส่ได้เลย เมื่อเรากรอกอะไรเรียบร้อยกดบันทึกแล้วนะครับเขาจะบอกว่าการส่งข้อมูลสำเร็จกดตรวจสอบได้เลย เมื่อเรากดตรวจสอบนะครับจะเด้งมาหน้านี้คือหน้าการแลกเงินของฉันหรือประวัติการแลกเงินเนี่ยผมเคยแลกนะครับหนุนย้อนไปเมื่อปี 2022 เลยนะครับถอน400บาทแล้วก็ถอนได้มาทุกยอดเลยแอปนี้นะครับยังไม่ได้รับข่าวว่าสุ่มจ่ายนะก็คือยังจ่ายอยู่ทุกยอดนะครับขั้นต่ำ10 บาทก็ยังจ่ายอยู่นะครับแต่แค่อาจจะใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งในการถอนเลยนะครับแต่เนี่ยจะเห็นว่าผมถอนไปวันที่ 18 เฮ้ยเงินยังไม่เข้าเลยทำไมล่ะมันไม่จ่ายหรอไม่ใช่นะครับแอปพลิเคชันนี้จะใช้วิธีการถอนแบบนี้ครับคือ T บวก5ก็คือ today บวกอีก 5 วันนะครับเงินถึงจะเข้านะครับไม่นับวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ก็จะไม่นับนะครับประมาณนี้และวันที่ 18 วันนี้ผมอัดประมาณวันที่ 22 นะครับก็ 18 แล้ว 19 20 21 22 4 วันนะครับก็ประมาณอีก 2 วันก็เงินก็จะเข้าประมาณนี้ครับ เอาละครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับแอปพลิเคชันในวันนี้นะครับถูกอกถูกใจพี่ๆกันบ้างไหมครับผมบอกแล้วนะว่าผมก็ไม่ได้รับเงินมารีวิวอย่างแน่นอนเราก็ทดลองเองเล่นเองนะครับแล้วก็มาแนะนำให้ได้รับชมกันนะครับเพราะว่ามันก็เป็นหนึ่งทางเลือกให้กับพี่ๆในการหารายได้เสริมรวมถึงใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์อย่างเช่นการดูหนังสือดูนิยายนะครับหลายๆท่านก็ชอบดูกันอยู่แล้วแถมได้ดูฟรีแถมเก็บเหรียญแล้วได้เงินด้วยเอาเป็นว่าถ้าหากวันนี้ผมผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับและผมรีวิวแอปนี้ตอนเดือนพฤษภาคมปี 2568 ครับหากผ่านไป 2-3 เดือนแอปนี้อาจจะหยุดจ่ายก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วดูก่อนให้ดีด้วยนะครับเอาเป็นว่าวันนี้เรามีแจกอั่งเปา True Money Wallet ฟรีๆกันด้วยใช่ไหมล่ะโดยเรานะครับจะสร้างลิงก์นะครับรับ True Money Wallet แบบฟรีๆนะครับไว้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับของคลิปวิดีโอนี้ไปดูได้เลยนะครับผมเราจะลงลิงก์อั่งเปานะครับไว้ที่ปักหมุดคอมเมนต์หลังจากลงคลิปนี้ไปแล้ว 1 ชั่วโมงหรือ 60 นาทีนั่นเองหากใครที่ไม่อยากพลาดนะครับก็คอมเมนต์อะไรก็ได้นะครับคอมเมนต์ไว้ได้เลยเพราะเวลาเราปรับเปลี่ยนนะครับตัวคอมเมนต์หรือว่าลงลิงก์ไปเนี่ยมันจะมีการแจ้งเตือนเด้งขึ้นมาอะไรแบบนี้แหละครับเอาเป็นว่าวันนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับคลิปต่อไปด้วยครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า see you ในคลิปจุ๊บๆบ๊ายบายสวัสดีครับ